มาครับผมจะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดในมุมมองของผมและข้อมูลที่ผมพอจะหาได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Ilia Topuria และภรรยาว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยจากที่พวกเรารู้กันอยู่นะครับว่า Ilia Topuria เนี่ยหลังจากได้แชมป์ UFC Lightweight มาในศึก UFC สามหนึ่งเจ็ด ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับจากการน็อกแม็กฮอลโลเวย์มาได้ บนเวทีเนี่ยเราจะเห็นภรรยาอย่างจอร์เจน่าผมก็เรียกจอร์เจน่าแล้วกันนะครับยังขึ้นไปร่วมแสดงความดีใจกับอีเลียด้วยเลยนะครับและภาพลักษณ์ของอีเลียเนี่ยในสายตาคนนอกแบบผมเนี่ยผมดูแกเป็นคนให้เกียรติภรรยาแกมากๆนะครับครั้งหนึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ยผมยังหาอ้างอิงไม่ได้นะครับแต่ผมจำได้ว่าผมฟังแน่นอน ตัว Ilia Topuria เนี่ยเคยตอบคำถามว่าถ้ามีคนมาทำลุ่มล่ามกับภรรยาแกเนี่ย แกไม่สนหรอกครับว่าไอ้นั่นจะน้ำหนักเท่าไหร่ หรือเป็นใครอะไรแบบนี้ครับแกใส่หมดแน่นอนคำถามเนี้ยตอบในบริบทที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนถามว่าเรื่องน้ำหนักที่ห่างกันระหว่าง Ilia Topuria กับอิสลามมาคาเชฟเนี่ยเขายังจะสู้กันไหมอะไรประมาณนี้ครับมามาเข้าเรื่องออกนอกเรื่องมาเยอะละแต่หลังจากได้แชมป์มาไม่นานเนี่ยก็มีข่าวว่า Ilia Topuria เนี่ยมีปัญหากับภรรยานะครับ เรื่องมันมาแดงในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับมันเริ่มมาจากการที่มีสื่อเนี่ย ตาดีครับไปเห็นว่าจอร์เจน่าเนี่ยภรรยาของอีเลียเนี่ยลบรูปคู่ทั้งหมดนะครับและเลิกติดตามอีเลียใน Instagram ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ไม่มีการชี้แจงอะไรออกมาจากอีเลียนะครับ นอกจากความเงียบและมีข่าวตอบเกี่ยวกับเรื่องไฟป้องกันแชมป์หรืออะไรเกี่ยวกับอาชีพของแกใน UFC ครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในฐานะแฟนมวยเราก็คิดคำนวณกันไปเองครับว่ามันอาจจะมีปัญหา แต่ไม่รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนเพราะปกติทั้งคู่เนี่ยลงรูปคู่กันบ่อยๆนะครับ รูปลูกรูปภรรยารูปไปเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ คือมันเริ่มผิดสังเกตตั้งแต่ใน fight camp ของพี่ชายครับอเล็กซานเดร์ทูเบเลีย ก็ไม่ได้ซ้อมที่บ้านครับปกติเนี่ยอีเลียมันมียิมที่บ้านนะครับยิมทันสมัยเลยครับ ซ้อมเก็บตัวกันที่นั่นได้เลยครับว่ากันว่านะครับว่ายิมเนี้ย ภรรยาบ้านภรรยาเป็นคนเหมือนออกเงินสร้างให้อะไรแบบนี้ครับแต่รอบนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ ตอนนั้นนะผมเข้าใจว่ามันมีปัญหากันแน่ครับแต่ก็ไม่รู้ว่ารุนแรงแค่ไหนแต่ช่วงข้อมูลหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ความเพิ่งมาแตกนะครับเราได้รับรู้กันที่หลังครับว่าอะไรเป็นยังไงมีการรายงานครับว่าจอร์เจน่าเนี่ยได้ยื่นฟ้องหย่าอย่างเป็นทางการต่อศาลในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับและก็เรียกร้องสินสมรสนี่จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และช่วงปลายเดือนเดียวกันเนี่ยพฤศจิกายนเนี่ย Ilia Topuria ประกาศถอนตัวจากการป้องกันแชมป์ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยที่เรารู้เนี่ยเรารู้ที่หลังนะครับรู้จากแถลงการที่อีเลียแกชี้แจงผ่าน Instagram ครับอย่างละเอียด เมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีการประกบ จะให้ชกในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าครับอีเลียก็แจ้งสาเหตุไปกับ UFC แล้วครับว่ามีปัญหาอะไรตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนว่าไม่สามารถป้องกันแชมป์ในช่วงเดือนมกราได้ทำให้ UFC เนี่ย create แชมป์เฉพาะกาลรุ่นไลท์เวทมาอันนี้เรารู้ที่หลังจากแถลงการของอีเลียนะครับเรามาเข้าถึงประเด็นเรื่องยื่นฟ้องหย่าของจอร์เจน่าผมว่าเรื่องสินสมรสก็เรื่องนึงครับ จอร์เจน่าเรียก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคาดการณ์ว่ามันอาจจะสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ เอาดีๆนักสู้อย่าง Ilia Topuria เนี่ยมันก็หาได้อยู่แล้วครับและตัวจอร์เจน่าภรรยาเองก็เป็นเป็นคนรวยและมีเงินอยู่แล้วแน่นอนแต่ประเด็นเนี่ยที่เป็นปัญหาคือสิทธิการเลี้ยงดูลูกทั้งลูกชายฮูโก้และก็ลูกสาวจอร์เจน่าที่เพิ่งเกิดครับชื่อเหมือนภรรยานะครับชื่อจอร์เจน่าเหมือนกัน กลายเป็นหัวใจสำคัญของความขัดแย้งเรื่องนี้ครับ และอีกเรื่องเนี่ยคือมีข่าวว่าลูกชายอ่ะอันนี้เป็นข่าว gossip นะครับว่าฮูโก้เนี่ยเป็นลูกติดของอีเลียครับเพราะมีคนไปเทียบจากไทม์ไลน์เนี่ยว่าอีเลียเนี่ยเริ่มคบหากับจอร์เจน่าเนี่ยในช่วง ปี สองพันสิบแปด ครับแต่ก็ยังไม่ได้เปิดตัวครับเจอกันที่ไมอามี่และตัวฮูโก้เนี่ยก็เกิดในปี สองพันสิบเก้า ครับ และปัจจุบันเนี่ยลูกชายเนี่ยก็อยู่กับอีเลียนะครับส่วนลูกสาวก็อยู่กับจอร์เจน่าครับในบ้านหลังใหญ่ที่เราเห็นในคลิปนั่นแหละครับว่ากันว่าในบ้านที่เป็นบ้านของครอบครัวจอร์เจน่านะครับสาเหตุของการเลิกกันเนี่ยมันออกแนว gossip มากกว่านะครับ แต่ก็ฟังไว้สนุกสนุกแล้วกันจะได้เข้าใจเริ่มที่เรื่องแรกนะครับทฤษฎีไมอามี่ครับทฤษฎีไมอามี่เนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าอีเลียเนี่ยมันเจอภรรยาจอร์เจน่าที่ไมอามี่ครับเรื่องนี้เนี่ยมันเคยมีการไลฟ์สดออกรายการของเนลบอยครับตัวอีเลียมันก็เล่าว่ามันเจอภรรยาที่ไหนพอบอกว่าเจอที่ไมอามี่เนี่ยพวกเนลบอยมันก็บอกว่าใครวะบอกว่าเจอภรรยาดีๆที่ไมอามี่ไม่ได้คือมันเหมือนโจ๊กของฝรั่งครับผมเทียบเป็นไทยก็ง่ายๆว่า ไหนบอกว่าเจอภรรยาดีๆแถวบาร์พัทยาไม่ได้วะอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ผมตีความให้นะครับตัวอีเลียเนี่ยมันก็สวนถามขึ้นมาทันทีเลยครับว่าทำไมมึงพูดแบบนั้นวะอีเลียมันคงไม่เข้าใจมุกอะครับคืออีเลียมันก็ไม่ใช่คนอเมริกาแต่ไอ้พวกเนลบอยเนี่ยพอได้ฟังอีเลียพูดสวนขึ้นมาเนี่ยแม่งขนหัวลุกเลยครับนึกว่าอีเลียแม่งเอาจริง เนลบอยก็อธิบายประมาณว่าไมอามี่มันก็มีแต่ปาร์ตี้ไงแต่ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าภรรยาบ้านภรรยาของอีเลียเนี่ยมีตังนะครับการที่ภรรยาของอีเลียเนี่ยไปอยู่ที่ไมอามี่เนี่ย คือไปเรียนหนังสือครับข่าวลือที่สองครับคือเรื่องของการนอกใจมีแฟนๆเนี่ย คาดเดากันว่าความร้าวฉานเนี่ยเกิดจากการที่ว่าจอร์เจียนาเนี่ยเกิดไปเจอว่าอีเลียเนี่ยมีการส่งข้อความหาผู้หญิงอื่นครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการคาดเดานะครับมันไม่ได้มีเรื่องความจริงอะไรที่ออกมาจากสื่อส่วนประเด็นหลังสุดที่เรารู้ที่หลังเนี่ยมันมาจากแถลงการอย่างเป็นทางการล่าสุดของอีเลียเมื่อเมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วครับว่าตัวแกเนี่ยถูกแบล็กเมลอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นการสู้คดีของอีเลียมากกว่าครับประเด็นที่ dark ที่สุดของเรื่องนี้เนี่ยคืออีเลียออกมาเปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียนะครับหรือ Instagram เนี่ยใช้ภาษาอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะครับไปย้อนดูเอาเขาถูกกดดันและถูกข่มขู่ว่าจะมีการปล่อยข่าวว่าตัวอีเลียเนี่ยใช้ความรุนแรงในครอบครัวครับ มาทำลายชื่อเสียงเขาถ้าเขาไม่ยอมตามข้อเรียกร้องทางการเงินน่าจะหมายถึงสินสมรสหนึ่งล้านเหรียญอีเลียยืนยันว่าเขามีหลักฐานทั้งบันทึกเสียงและวิดีโอเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ครับและหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ถูกส่งเข้าไปในกระบวนการยุติธรรมแล้วนะครับและการที่เขาเลือกจะเงียบในตอนแรกเนี่ย เพื่อไม่อยากให้เรื่องนี้มันมีผลกระทบต่อลูกๆครับแต่ตอนนี้อีเลียเนี่ยพร้อมขึ้นสู้ในชั้นศาลแบบเต็มตัวครับและไม่ขอตอบเรื่องนี้ต่อสาธารณชนอีกต่อไป เพราะไม่อยากทำให้กระทบ ถึงลูกๆทั้งสองและครอบครัวครับ นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดของเรื่องนี้ครับ ผมอยากจะเสริมว่านักสู้คนแรกเนี่ยที่ออกมาให้กำลังใจ Ilia Topuria เนี่ยคือแม็กฮอลโลเวย์ครับ แม็กฮอลโลเวย์เนี่ยอดีตคู่ปรับที่เคยถูกอีเลียน็อกมาหมาดๆนี่แหละ ได้ออกมาแสดงความเห็นและให้กำลังใจเรื่องนี้ครับ เพราะแม็กเนี่ยก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เช่นกันครับ เคยฟ้องคดีแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูกที่ยาวนานถึง ห้า ปีกับภรรยาเก่า และเขาก็รู้ว่าการต่อสู้เรื่องนี้มันเป็นการต่อสู้ที่ยากที่สุดในชีวิตครับ ฉะนั้นคนเป็นพ่อก็สู้เต็มที่เหมือนกัน จากที่ผมดูข้อมูลทั้งหมดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ความถูกต้องครับ ข้อเท็จจริงก็มีสองเรื่อง จากทั้งฝ่ายของอีเลียและก็ฝ่ายของจอร์เจนา และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือสิทธิ์เลี้ยงดูลูกครับ ส่วนตัวผมนะ ผมไม่เชื่อว่าอีเลียมันจะตีเมียครับ เพราะบ้านที่อยู่ก็บ้านของภรรยา และแหล่งข่าวก็บอกว่ายิมที่โคตรทันสมัยของอีเลียเนี่ยที่สร้างในบ้านเนี่ยเห็นว่ามาจากเงินของภรรยาจอร์เจนานะครับ และตัวจอร์เจนาเองก็เป็นผู้หญิงเก่งครับ เป็นผู้บริหารบริษัท เธอมีทุกอย่างครับ แต่พอมันต้องมาสู้ในเรื่องสิทธิ์เลี้ยงดูลูกเนี่ย สู้กันเต็มข้อแน่นอนครับ แต่ผลเสียทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตกมาอยู่ที่ลูกนั่นแหละครับ สุดท้ายเนี่ยผมขอสรุปไว้แค่นี้แล้วกันครับผม